ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เราก็จะไปศูนย์ Yamaha นะครับไปเปลี่ยน สปริงพักเท้าหน้านะครับ พอดีมันเหมือนมันขาดนะสปริงดูดิ มันพับขึ้นเองอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ยอมดีดกลับอะ แล้วว่าตอนขี่ไปรู้สึกเวอร์ๆเลยว่าบางครั้งที่เอาขาลงแล้วแบบมันโดนขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ลงกลับเหยียบพักหาพักเท้าไม่เจอแล้วแบบ พอเหยียบหาพักเท้าไม่ได้มันก็ จะกดเบรกหลังไม่ได้เนาะก็เลยก้มไปมอง ว่าเอ้ยมันเป็นอะไรวะอ๋อ สปริงมันขาดแล้วพักเท้าไม่ยอมดีดคืนเนี่ยเห็นนะมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหยียบนะ หา พักเท้าไม่เจอแล้วก็จะกดเบรกงี้ ก็เลยจะไปเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็จะไป ดูกันว่าที่ศูนย์เนี่ยราคาเท่าไหร่ ส่วนเห็นนะฝั่งนี้เนี่ยพอมันโดนแล้วมันก็ดีดกลับ ดีดกลับ เห็นไหมครับมันดีดกลับอัตโนมัติเห็นนะ อ่ะไปกันดีกว่านะครับ นี้เราก็จะไปศูนย์81ออโต้นะครับ ไปที่นี้ดีกว่า นู่นศูนย์ Yamaha อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เราต้องไปกลับรถตรงนู้น แต่ป้ายก็บอกห้ามกลับรถ แต่เราก็ต้องกลับแล้วมันไม่มีที่กลับแล้วเนาะ สวัสดีครับคุณตำรวจ เอากันสักตั้งไหมล่ะครับ เฮ้ยเขาจะชิงออกก่อนแล้วโอ้โหจี้จี้จี้ อ้าวเฮ้ยไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว คนละทางนะไปทางนี้ดีกว่า ตียังกับ10 ล้อใช่ไหม <laughs> ตีวงเดียวยังกับ10 ล้อต้องไปฝึกละ ไหนดูซิว่ามีเปลี่ยนหรือเปล่า แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ81ออโต้ มีสปริงพักเท้าหน้าเปลี่ยนไหมครับเนี่ยครับ
สปริงอะพี่
ครับ
สปริงไม่น่ามีพี่ มันหักอะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมลองดูให้
ก็นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เปลี่ยนเร็วมากโอ้แน่นแน่นแน่นเขาบอกว่าใช้สปริงของตัว R3 แทนนะครับเพราะว่าเป็นอะไรทดแทนกันได้ นี่สุดยอด 34 บาททั้งหมดนะครับตัวสปริง ไม่รวมค่าเปลี่ยนให้ฟรีโอเคบริการดีมาก ไปละทีนี้เราก็ได้เวลา กลับไปทำงานกันแล้วนะครับ ใครโทรมา ฮัลโหล
โหลโหลนาย เนี่ยจะแกจะทำเสร็จยังทำยัง
เสร็จแล้วเนี่ย
โอเคงั้นนายไปสั่งข้าวกินเลยนะมันไม่ไหวแล้วมันหิว
โอเคแค่นี้แหละ
เออจะมาแล้วใช่ไหม
กำลังจะไปกำลังกลับนี่แหละ
โอเคแค่นี้
โอ้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วรวดเร็วทันใจบริการศูนย์นี้ดีมากนะครับ ใช้บริการหลายรอบแล้ว